นี่อ้วนนาทีนะครับกำลังดูดนิ้วเลย อืมจับออกแล้วก็ยังดูดเหมือนเดิมนะครับ แซ่บ อืมว่ะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ นิ้วมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยนี่ลูกนี่ แซ่บด้วย จับนอนคว่ำแล้วดูดนิ้ว แซ่บเนี่ยเลยจะเอาออกให้ดูนะครับ เอาออกไม่ดูดนิ้ว ไม่ดูดนิ้วครับ ไม่เอาไม่ดูดลูกไม่ดูดไม่ดูด ไม่ไม่ยอมด้วย นี่นะฮะไว้ดูตอนโต งานไม่ยอมครับโวยวาย โวยวายแล้วครับ พอปล่อยปั๊บดูดอ้าว ไม่ใช่แล้วครับดูดที่นอนแล้วครับดูดที่นอนขี้ด้วยครับอืม เคิมเคิม หลับ เดี๋ยวว่าเฮ้ยแกนี่